ทุ่นนี้รับสายสี่ปอนด์ถึงแปดปอนด์นะครับทุ่นนี้เป็นทุ่นของหลิวปีศาจนะฮะการเช็คระดับน้ำนะครับก็ตีขอเปล่าออกไปเลยฮะ โดน ไปแล้วครับ อ่า โอเคครับ โอ้โหโดนแล้วครับ ไปแล้วครับ ของจริงอีกแล้วนะครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป็นยังไงบ้างตรงนี้ อะไรนะ ทำไมมานั่งยืนหยอดหลุมอยู่นี่ อ๋อมันกินใกล้เหรอ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้หลิวปีศาจอยู่ที่บ่อตกปลาตลาดนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้เป็นการตกปลาออกนะครับค่าคันเบ็ดน่าจะสามร้อยบาทนะฮะกลับบ้านได้ทุกตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันครับ เดี๋ยวเรามาประกอบอุปกรณ์กันครับ ทุ่นนะครับ ทุ่นนี้รับสายสี่ปอนด์ถึงแปดปอนด์นะครับทุ่นนี้เป็นทุ่นของหลิวปีศาจนะฮะ นี่นะฮะเขียนชื่อของหลิวปีศาจไปด้วยนะครับเนี่ย นะท่านไหนสนใจก็ยังพอมีนะครับทักเข้ามาได้นะครับ inbox กันเข้ามาได้นะครับทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ เลยนะฮะ ทุ่นเนี่ยนะฮะแล้วก็ stopper ครับ แล้วก็ขอเบ็ดฮะ บ่อนี้นะครับ ตกปลาออกได้หมดทุกตัวนะครับ กติกาก็คือส่วนไหนก็ได้นะครับ โอเค วันนี้เราตกกึ่งยิงกึ่งผ่านกันฮะ หลุดทุ่นขึ้นไปครับ
ว่าเดี๋ยวเธอด่าสี่โมงแรงมันเข้าไป
ก่อนจะตกเดี๋ยวเช็คระดับน้ำก่อนนะครับ การเช็คระดับน้ำนะครับก็ตีขอเปล่าไปเลยฮะ ดูสายนะครับ โอเค น้ำลึกประมาณเมตรหนึ่งฮะ เพราะว่า สาย ตะขอเบ็ดถึงพื้นเร็วมากนะครับประมาณเมตรได้ครับ
ไปได้บ่อน้อยนะ เออบ่อใหญ่นะให้มาตุเมธ
ฮะ
เขาสิลงบ่อใหญ่ไปได้อยู่บ่
ได้ได้ได้ จัดเลย ทำได้หลายมาแบ่ง
มันก็มาไปไม่ได้ครับไม่ยากนี่เนาะ
ฮะ
ไปไม่ได้ครับไม่ยากเนาะ
เออแม่นตัวสำคัญอย่างเนี้ย
หักไปเลย บ่ดังแล้วบ่ดังแล้ว
ไม่โดนฮะ ไหลสวยมากครับเมื่อกี้ โอเคครับปลาตัวแรกมาแล้วนะฮะ โอ้โห หมุนมาเลยฮะ อ่าหลุดแล้วนะครับ
โดดลงฝ่ามือใส่กกหูมันโดนนั้นคันสบายน้ำ
โอ้ย
ยากอีหยัง
หลุดไปนะครับตัวแรกนะครับ โอเคหาใหม่ฮะ โอเคโดนแล้วครับ ปลาตัวแรกมาแล้วครับ ตัวที่สองเนี่ยตัวแรกหลุดไปนะครับ ปลาเขี้ยวมากครับที่นี่ โอ้ นี่ตกไปประมาณสองชั่วโมงนะครับ เพิ่งได้นะครับ ไหนดูไซส์ปลาสิเป็นยังไง โอ้โหไซส์ปลา ขอยกเลยครับ โอเค ไซส์ประมาณสองขีดครับ ฝ่ามือพอดีเลย มานะครับปลาตัวแรก โอเคครับเดี๋ยวหาต่อฮะ ว้าวค่อนข้างยากนะครับ นี่นะคนทยอยกลับกันเยอะแล้วนะฮะ โอเคหาต่อ มาแล้วครับโดนอีกแล้วครับ อ่าเริ่มกินแล้วนะครับ ที่ตักที่ตักที่ตัก ที่ตักไม่มีไปยืมของน้าเข้าก่อนนะครับ อ่า มาแล้วมาแล้วปลานิลครับปลานิลไซส์สวย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อืมแรงดีฮะ โอเคเข้า สวิงเรียบร้อยครับ อ๋อตัวนี้ประมาณ หกเจ็ดขีดได้นะครับ อ๋อเกี่ยว แก้มมาครับ สวยๆเลยครับ โอเคมาดูอาการทุ่นกัน อืมมีอาการนะครับโดนครับ อือหือไหลสวยๆฮะ มาปลาเริ่มเข้าแล้วครับโหกว่าจะเข้านะครับ อุ้ยหลุดฮะ หลุดไปนะครับ อืม ไม่โดนครับ ไหลอือหือ อืมมีอาการแล้วครับโอ้โห ไหนอะ โดน โอเคครับ โอ้มีอาการเลยนะครับ โอ้ โอเคครับเดี๋ยวขอยกเลยครับ โอเค ไซส์ก็ประมาณสามขีดนะครับสองสามขีดนะครับ ตอนนี้เกี่ยวตรงจมูกมากนะครับ แล้วก็ใต้ท้องครับ โอเคป่ะแต่มีสามฮะ โดนอีกแล้วครับโดนสายใครเนาะ ไม่มีสายใครใช่ไหมครับ โอ้ยหลุดแล้วฮะ มีสายใครมาด้วยเอ่ย อ๋อหลุดไปนะครับ ไม่รู้ติดสายใครมา
มือแก้มือมาเลย
ป่าอยู่ป่าอยู่
ของใครครับ
แก้มือบ่
วัยรุ่นสายวัยรุ่นหรือเปล่า
ว่าแบบว่าขึ้นได้ป่ะ น่าจะใช่ครับ มีแต่ของผมมันราคาดนะครับ
โอ้ยมีปลา
ครับผมเอาปลาไปเลยครับเดี๋ยวผมขอไปลองเบ็ด
อ๋อมันมีปลาด้วย อ๋อเป็นปลาเฉลย
บอทุ่นมันมีอันนี้มันนั่นสองดวงวิ่ง
อ๋อมีปลาเฉลยนะครับของอุ้ยหลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว
ไรเงี้ยงเหรอครับ
ครับผม เอาไหมดวงเบ็ดอ่ะ
ครับผมเอาอยู่ครับ
ครับครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้ <laughs> นี่ ของ น้าเขานะครับฝั่งตรงข้ามเขาหลุดเมื่อเช้านะครับขาดไปเมื่อเช้านะครับ โอเค เก็บไปให้น้าเขานะครับ
มีอยู่ห้าโต
อันนี้เป็นสองน้องวิ่งนะครับ
กันมืออื่นกันมืออื่นประมาณนี้กันไปบ่สอง
มีอาการแล้วครับ อ๋อ ไปแล้วครับ โดนจ้ะ อืมไหลยาวๆนะครับตัวนี้ โอเค อุ้ยลื่นลื่นลื่น อ่าไซส์สวยเลยครับ มัน สี่ห้าขีดนะครับ อึ๊บอึ๊บ ยกเลยก็ได้ครับ ยกเลย โอเค นี่เกี่ยวแก้มนะครับกับแล้วก็ใต้คางนะครับ โอเคไซส์ประมาณ สามขีดนะฮะสามสี่ขีด โอเคเดี๋ยวหาต่อฮะ โอ้ยมาแล้วครับอีกตัวครับ พอปิดกล้องก็กินเลยนะฮะ อืม อืม มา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  ยกเลยครับ เอา <laughs> ติดป้ายครับ โอเค มาแล้วครับ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับ สองสามขีดนะครับ โดนครับ ไหลสวยๆเลยนะครับตรงนี้ปลาขวานิดๆจ้า ต่อหน้านะครับ อืม โทษนะครับโทษนะครับน้าทุ่นน้าอยู่ไหน
เอาไปเลยครับเดินเลย
<laughs> โทษครับโทษครับ ครับผมผมครับ อ่า แรงดีครับตัวนี้ ไหนหนอไหนหนอดูหน้าซิ เอาเข้าป่าทำไมเรา อ๋อเข้าป่านะครับ โอ้เกี่ยวคีบมานะครับ อ่าสุดหล่อตักให้นะครับรบกวนหน่อย
อ้าว อย่าปากไหมล่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ อึบอ่า มาดูกันอะไรเนี่ย
เออมีประวัติอยู่บ่ตัวหมาย ตาของไอ้ต่อปลาโดนนี้ครับ
ออกมา นี่นะครับเกี่ยวที่คีบนะครับ ปลาก็ไซส์ประมาณห้าขีดหกขีดครับ ขอบคุณนะครับ โอเค โอเคครับตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ นี่นะครับคนกลับหมดแล้วนะครับเนื่องจาก ปลากินยากมากนะครับ โอ้ยเรามาดูกันครับว่าวันนี้หลิวปีศาจมีกี่แต้มนะครับ อ่า มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแต้มครับวันนี้หกแต้มนะครับสวยๆเลย โอเคขอบคุณนะทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หลิวปีศาจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ไปกลับบ้าน อืมอืม